วันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคม 2024 หัวข้อ พระองค์เสด็จมา ข้อพระคัมภีร์ ยอห์นบทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 4 ก และข้อ 14 กล่าวว่า ในปฐมกาลพระวาทะดำรงอยู่ และพระวาทะทรงสถิตอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า ในปฐมกาลพระองค์ทรงดำรงอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างสิ่งทั้งปวงขึ้นมาโดยพระวาทะ ในบรรดาสิ่งที่เป็นมานั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่ได้เป็นมานอกเหนือพระวาทะ พระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิต พระวาทะได้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ และทรงอยู่ท่ามกลางเรา บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง เราทั้งหลายได้เห็นพระสิริของพระองค์ คือพระสิริอันสมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดา ข้าพเจ้าชอบวิธีการที่ยอห์นเริ่มต้นพระกิตติคุณของท่าน ซึ่งเป็นการครอบครองจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ครั้งแรกในปฐมกาล ด้วยพระเจ้าองค์เดียวคือ พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ทรงเป็นเช่นนี้เสมอมา และจะเป็นเช่นนี้เสมอไป นี่คือพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก และสิ่งสารพัดที่อยู่ในที่เหล่านั้น ซึ่งรวมถึงเราด้วย เราจะรู้จักพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และน่ายำเกรงองค์นี้ หรือจะเริ่มต้นเข้าใจพระองค์ได้อย่างไร พระองค์ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเรา สิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไร พระเจ้าพระบุตร พระวาทะที่แท้จริงของพระเจ้า ทรงรับเอาธรรมชาติของมนุษย์ และทรงบังเกิดมาท่ามกลางเรา เหมือนเด็กทารกทั่วไป เพราะพระองค์ทรงรักเรา พระองค์จึงเสด็จเข้ามาในโลก เพื่ออยู่ท่ามกลางเรา ทรงเต็มด้วยพระคุณและความจริง และเรารู้จักพระองค์ด้วยพระนามอันสนิทสนมของพระเยซู แปลว่าพระเจ้าคือพระผู้ช่วยให้รอดของเรา ใครสามารถนึกฝันถึงพระเจ้า ผู้ทรงสละพระชนชีพของพระองค์เอง เพื่อมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น เพื่อไถ่เขาให้พ้นจากความชั่วได้เล่า แต่พระเยซูทรงทำเช่นนั้น และจากนั้นพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย และไม่มีวันตายอีกเลย และพระองค์ทรงแบ่งปันชีวิตนิรันดร์นั้นให้กับทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ ในช่วงเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระเยซูเจ้านี้ ขอให้เราเตรียมตัวฉลองการทรงบังเกิดของพระองค์ผู้ทรงรักเรา เชิญสาธุการพระเยซู เราอธิษฐาน องค์พระผู้เป็นเจ้าที่รัก ข้าพระองค์ทั้งหลายรักพระองค์ ขอบพระคุณที่ทรงเสด็จมาหาข้าพระองค์ทั้งหลาย อาเมน